เนี่ยแนะนำไปทำอะไรนะเข้าคอร์สล้างพิษตับดีทองดีท็อกไปเคลียร์ระบบลำไส้ให้ดีๆถ้าระบบลำไส้ดีๆสะอาดปุ๊บเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะ โอเคเลขสี่ ต่อไปเลขสี่เรื่องอะไรเมื่อกี้สุขภาพแล้วต่อไปการงาน เลขสี่นี่สามหนึ่งสี่เนี่ยรู้ไหมรหัสใครด้วยรหัสลีกวนยู ผู้นำสิงคโปร์ เลขสี่เนี่ยไปดูเลยพวกนักการเมืองเนี่ยนักการเมืองเนี่ยเล่นการเมืองได้ พวกนี้เกี่ยวกับนักการเมืองแล้วก็อาชีพรับราชการเป็นคือว่าอาชีพที่ว่าเช้าไปเย็นกลับไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอาชีพที่มั่นคงเงินเดือนห้าหมื่นก็ห้าหมื่นอยู่นะสิบปีไม่ไปไหน แล้วก็อาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือว่าเกี่ยวกับเมื่อกี้หลวงพ่อเต้ยบอกเลยนะฮงฮงจุ้ยฮงจุ้ยเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่ดินเนี่ยเรื่องดินเรื่องเป็นนายหน้าที่ดินก็ได้ขายที่ดินซื้อมาขายไปเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางก็ได้เหมือนกันเพราะเรากับที่ดินเนี่ย จะเรากับพื้นดินเนี่ยเราจะมีสื่อสัมผัสทางทางดินนี่คือไงไปที่ไหนปุ๊บโอ้โหอะไรนะ ขนมันลุกวาบเลยอ่ะแสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางมาทักทายเคยไหมเคยไหมใครที่มีเลขสี่เป็นไหม ฮะไปที่ไหนขนมันลุกวาบเลยอ่าเนี่ยพอพูดมาปุ๊บลมพัดมาแล้วหรือว่าอะไรเนี่ยลมเพลลมพัดเลขหนึ่งนี่สัมผัสทางอะไรนะเซนเลขสองสัมผัสทางตาเลขสามนี่ต้องเจรจาต้องพูดต้องสื่อสารต้องคุยกันรู้เลขสี่นี่สัมผัสทางวิญญาณอืม เขาเลขสี่เนี่ยจะมีพรสวรรค์ทางนี้คือว่าสัมผัสวิญญาณหรือว่าอันนึงคือว่าเหมือนกับริวจิตสัมผัสผีคนอดผีหรือว่าหมอปลาปราบพระเวสีอะไรนะสัมภเวสีเลขสี่พวกนี้ไปได้ไปไปทางสายมูเตลูได้นะ มูเตลูสายที่ว่าสายอะไรนะ สายอะไรเขาเรียกสายอะไรนะ สายที่แบบว่าสายมูอ่ะ มีไหมมีไหมเออ มีใช่ไหมเออเราเราบางทีไอ้คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็นทำไมอยู่ๆพวกนั้นมันมาให้เราเห็น เพราะว่าเมื่อกี้ทำไมเราต้องแผ่เมตตาต้องโอมต้องอะไรกันเพราะว่าเพราะว่าไม่โอมปุ๊บเนี่ยพวกนั้นมันมาขอส่วนบุญมันจะไม่อาตมาบอกแล้วนะอาตมาสอนเนี่ยบางทีอาตมาไม่ได้ปรารถนาคนจะมาเยอะมาน้อยไม่สำคัญมันแล้วแต่บุญแต่กรรมมันไม่มีอะไรบังเอิญนะ เหมือนกันบางคนเนี่ยมาเรียนแล้วมีหนึ่งมีคนหนึ่งรุ่นที่เจ็ดอาตมาจำได้อาตมาย้ายไปสอนที่ร้อยเอ็ดตอนนั้น ไปสอนบ้านลูกศิษย์มีนักเรียนนะเราประถมนิเทศตอนเย็นปุ๊บพอประถมนิเทศเสร็จพรุ่งนี้เช้าจะเริ่มเรียนแล้วปุ๊บแกมาจารย์จารย์ผมไม่ได้เรียนแล้วขอ ขออนุญาตลากลับทำไมอ่ะ พอดีเพื่อนผมเสียทำไมเสียเพื่อนผมโดนยิงตายเขาเป็นตำรวจสายสืบ แต่เขามาเรียนเนี่ยเขาไม่ได้มาสืบอาตมาไม่ใช่นะเขาเขามาเรียนเนี่ยพอดีงานที่เขาจะไปเนี่ย เขาไม่ได้ไปแล้วเขาบอกว่าให้เพื่อนไปแทนแล้วแกจะมาเรียนนี่ปุ๊บแกมาเรียนนี่ปุ๊บแกรอดตายแต่เพื่อนไปเพื่อนตายนี่แหละโอ้นี่วิบากกรรมของเรานี่มันถึงเวลาตายแล้วนะถึงเวลารอดก็รอดถึงเวลาไม่ตายก็คือไม่ตาย เหมือนกันหลายคนเนี่ยมาแล้วมาถึงอ้าวอาจารย์พรุ่งนี้จะเซ็นสัญญาซื้อเสียขายที่อาจารย์เอ่อแม่ป่วยอาจารย์คนหนึ่งอย่างกับที่ว่าเนี่ยอะไรนะหมอหมอเหมาเจ๋อตุงอะไรที่จะมาเนี่ย จะมาเอาไปมาบอกว่ามาไม่ได้คนไข้อะไรนะโชเฟอร์ไม่สบายเห็นไหมมันจะมีเหตุอะไร นานาประการบางสิ่งบางอย่างในตัวเลขเนี่ยบางครั้งเนี่ยใครที่มีเลขสี่เนี่ยเวลาเราจะไปแสวงไปหาความรู้ไปอะไรปุ๊บเนี่ยเราพยายามต้องกรวดน้ำแผ่เมตตาอาตมาชอบอีกอันหนึ่งหลวงพ่อล่มโพหลวงพ่ออะไรที่จังหวัดเลยเนี่ยท่านจะเน้นขอขมากรรมขอขมากรวดน้ำอะไรกรวดน้ำไปที่ไหนก็เทน้ำลงดินเลยกรวดไปแผ่เมตตาเหมือนกันถ้าเราใครมีเลขสี่เนี่ยถ้าเรียนแบบให้มันแบบ โอ้โหแตกฉานเลยปัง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 เลยแบบว่ามันเรียนแล้วมันไม่เบอร์เบอร์เข้าใจนะอ่าให้รีบไปกรวดน้ำกันอ่าไปเทน้ำไปแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอ่าไม่ว่าว่าอะไรนะ อ่าหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ปู่ย่าชาติไหนชาติไหนก็แผ่เมตตาให้พอแผ่เมตตาให้ปุ๊บโอ้โหมานั่งเรียนเนี่ยมันจะตื่นมันจะรู้มันจะรับได้เต็มๆเลยอ่าเลขสี่นะ อ่ะต่อไปเลขสี่เมื่อกี้อะไรนะอ่าการงานใช่ไหมสมมติว่าการงานเอาความรักอืม ความรักเลขสี่นี่เป็นรักอะไรนะรักที่ต้องมีภาระรักที่ต้องแบกอ่ารักที่แต่ว่าเหมือนกับ รักที่ต้องรับผิดชอบ สมมติเราจะแต่งกับใครอยู่กับใครเนี่ยเราไม่ใช่จะแต่งคนเดียวนะเราจะต้องสมมติแต่งคนนี้ปุ๊บเราต้องไปดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลพี่ดูแลน้องโอ้โหแต่งคนเดียวแต่ดูแลไปสามสี่คน อ๋อเลขสี่เนี่ยไม่เอาดีกว่าไม่แต่งดีกว่า อ่ามันเหนื่อยมันแบกภาระอ่ารักความรักที่แบกภาระความรักที่ว่าแต่เลขที่คือว่ามีต้องสืบทายาทก็เลขสี่เหมือนกัน อ่ามันเลยก็ต้องแบกภาระเยอะคือว่าเลขสี่ใครมีเลขสี่กับเลขหกเนี่ยอ่าก็เป็นเลขที่ว่าสืบทายาทอ่าสืบมีมีมีอะไรนะ คล้ายๆว่าสืบตระกูลอ่ะ อ่าพวกสืบตระกูลอ่ะเลขสี่เนี่ยถ้ามีลูกก็มีลูกดกมากๆเลยมีลูกเยอะอันนี้มีกี่คนแล้วเนี่ย ยังไม่มีใช่ไหมเออเนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่มีสักคนเออมันจะมีอยู่สองอย่างนะถ้ามีก็ลูกดกอ๋อเดี๋ยวนี้เขาว่าสองคนสามคนสี่คนเยอะเลยแต่บางคนเนี่ยแต่มาล่าสุดเนี่ยแต่มาไปเจอเลขสี่ ที่แคลิฟอร์เนียเป็นมง มีลูกแปดคนโอ้โหแต่มาว่าอายุประมาณเนี่ยไม่ถึงสี่สิบนะยี่สิบกว่าสามสิบกว่ามันหัวปีท้ายปีหัวปีไปเรียงกันตึ๊ดๆๆเลย โอ้โหแต่มามาดูโอ้โหเลขสี่เยอะมากๆเลย โอ้นี่แหละเลขสี่เพราะว่าเลขสี่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอ่าอะไรนะ อ่าเรื่องราคะนี่จะแรงจะมาแรงนิดหน่อยอ่าคือราคะหรือว่าอ่าอ่าพวกเนี่ยพวกอะไรนะอ่า ภาษาพระก็ราคะจะเยอะนะคือว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายก็ชอบกอดหรือผู้หญิงก็ชอบกอดแต่ยังว่าเนี่ยกอดกอดเนี่ยบางทีเลขสี่เนี่ยชอบอ่าต้องให้ความอบอุ่นเยอะๆใครที่มีภรรยามีสามีเนี่ยถ้าเขามีเลขสี่เยอะไปกอดเขาเยอะๆให้ความอบอุ่นเยอะเพราะมีกอดเยอะๆปุ๊บเขาจะมีความมั่นใจเยอะ แต่ถ้าไม่กอดนะไปกอดคนอื่นปุ๊บเนี่ยขาดความมั่นใจเลยนะ เลขสี่เนี่ยบางทีไม่กอดสามีตัวเองไม่กอดลูกกอดผัวกอดอะไรกอดเมียกอดอะไรไปกอดคนอื่นปุ๊บเนี่ยโอ้ตายเลยปวดหัวเครียดเลยนะเดี๋ยวเอาภาระมาให้อีกทำนองนี้แหละนะ โอเคเลขสี่นี่ ต้องเนี่ยอาจจะ อาจจะมีรูดเยอะอาจไม่มีแล้วก็มันจะอยู่ระหว่างครึ่งครึ่งนะ ห้าสิบห้าสิบเหมือนกันนะ โอเค ความรักนี่ก็นี่แหละถ้าเราไม่อยากจะแบกภาระก็อยู่โสดดีกว่าถ้าจะ อยากมีภาระก็ไปแต่งงานมีลูกมีครอบครัว สังเกตเวลาเราไปจีบคนนั้นจีบสาวสาวคนนี้จีบแฟนคนนี้หรือผู้ชายก็ดีโอ้โหพ่อแม่เขาก็แก่เขาก็พี่น้องเขาไม่มีใครทำงานเลยโอ้โหเราต้องเลี้ยงเขาอยู่ เหมือนกับพี่ชายอาตมานะ ตอนไปแต่งงานก็โอ้โหพี่พี่สะใภ้เนี่ยสวยมากเลยเพียวมากเลยสวยมาก แต่โยมพ่ออาตมาเห็นเราไปเยี่ยมแล้วโอ้พ่อตาแม่ยายก็คนหนึ่งเอามาเพื่อคนหนึ่งตาบอดคนหนึ่งอะไรไม่รู้ต้องเลี้ยงโอ้โหไม่รู้เมื่อไรจะตายไม่รู้ก็บอกให้พี่ชายว่าเนี่ยบอกให้ เนี่ยถ้ามึงแต่งคนเดียวปุ๊บเนี่ยมึงจะต้องดูแลอีกสองสามคนนะ อ่า จะเอาไม่เอาถ้าบางคนบางคนนะความรักเนี่ยเหมือนกับคนตาบอดใช่ไหมเอาคนสวยไว้ก่อนไม่เป็นไรพ่อแม่มาดูแลก็ยอมดูพอแต่งไปปุ๊บอยู่ไม่กี่เดือนจะได้ไปเสร็จแล้วหอบผ้าหอบความกลับมาแล้วไม่เอาแล้วจะเลิกจะหย่าจะอะไรปุ๊บแล้ว พ่อโยมพ่อบอกว่าไม่ได้กลับไปคืนไปอยู่แล้วก็ต้องกลับไปก็อยู่จนถึงตลอดทุกวันนี้เห็นไหมนี่แหละบางทีความรักเนี่ยบางทีเลขสี่เนี่ยที่ว่าความรักตาบอดความรักที่ว่าเป็นภาระหน้าที่บางคนนี่อาตมาเคยเจอนะไปดูรหัสชีวิตที่ ยุโรปเนี่ยบางทีอาตมาสงสารนะสงสารคนที่ต่างประเทศบางทีนะจะแต่งงานไปโน่นอยู่กับโน่นต้องดูแลพ่อตาแม่ยายพี่สงพี่สาวคนไทยคนเดียวดูสิเราดูแลคนโอ้ทั้งครอบครัวใหญ่เลย โอ้บางทีเนี่ยถ้าพ่อตาแม่ยายไม่ตายปุ๊บเนี่ยก็ยังเหนื่อยอยู่แต่ตอนนี้สบายแล้วพ่อตาแม่ยายตายหมดแล้วก็สมบัติเหลือให้แล้วก็เหลือก็สบาย
มีลูกอาจารย์มีมีลูก
บางทีฮะ โอ้รู้สึกเขามีลูกแต่ลูกลูกไม่ใช่ได้ลูกลูกติดสามีตรงนี้นะลูกติดลูกติดที่กลับจากเมืองไทยเนี่ยมี อืมก็นี่แหละบางทีนี่แหละบางคนเลขสี่อันหนึ่งที่ว่าได้ของแถมด้วยบางที รับภาระเลี้ยงพ่อตาแม่ยายไม่พอต้องเลี้ยงพ่อลูกติดผัวติดสามีติดอะไรใหม่ มันจะเหนื่อยเนี่ยนะคือว่าคนที่กลัวเนี่ยมันจะ คือว่ามารับภาระนะต่อไป สุขภาพความรัก
กัน
การงาน
ไหว้
การงานไหว้ไปแล้วนี่ไหว้พระเลขสี่นี่ไหว้พระอะไรพระมาลัย
พระ
พระมาลัยนี่เป็นพระอะไรนะพระอะไรที่เขาเรียกว่าสมัยพระพุทธเจ้านี่เป็นพระถ้าภาษาจีนว่าตี้จังหวังกุศะพระที่ใส่หมวกที่เขาถือไม้คานอันนั้นนะอ่าเหมือนกับพระถังซัมจั๋งนะนะใส่หมวกใส่นะเป็นพระตี้พระมาลัยนี่เป็นพระอะไร พระที่ ไปโปรดโลกมนุษย์ไปโลกโปรดนรกอ่าท่านมีตั้งปณิธานอยู่คำหนึ่งว่า ตี้อี้เว่ยคงซื่อปู้เฉินผอแปลว่าอะไรนะถ้าโลกเนี่ยไม่ว่างในโลกเนี่ยไม่ว่างจากคนเนี่ยฉันจะไม่ยอมบรรลุธรรมเป็นอะไรนะ อรหันต์เลยเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย เลยพระมาลัยเนี่ยเลยก็จะเป็นคือว่า เวลาเราไปดูเจดีย์ดูภูไฮถาหรือว่าดูที่เขาเก็บกระดูกที่ไต้หวันเนาะไม่วัดจีนแล้วเขาจะมีพระมาลัยไปตั้งไว้อ่าก็ไปเนี่ยอ่าแล้วนี่แหละพระมาลัยเนี่ยแหละเป็นโปรดเป็นอันนี้ที่ว่าเลขสี่เนี่ยพระมาลัยแล้วก็ที่บอกว่าทำไมพวกเราคนเลขสี่เนี่ยมันจะสื่อสัมผัสพวกดวงวิญญาณได้ง่ายนะเพราะว่าจะมี สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ว่าอะไรที่มันลึกลับลี้ลับอะไรเนี่ยนะมันจะมีไอ้พวกที่ขนลุกบ่อยๆอะไรเนี่ยอาตมาแล้วก็เรื่องฮวงจุ้ยเหมือนกันนะที่ดินเนี่ยอาตมาเองก็ไม่เชื่อนะอาตมาก็มีเลขสี่ตอนนั้นอาตมาก็ทำไมอาตมาก่อนที่อาตมาจะมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยอาตมาไปเรียนฮวงจุ้ยมาก่อนที่อาตมาเล่าให้ฟังเนี่ยไปเรียนฮวงจุ้ยเสร็จแล้วเรียนได้ครึ่งเดียว อาจารย์บอกว่าอะไรนะต้อง อะไรนะท่องตำราท่องสูตรให้ให้จบก่อนถึงจะถ่ายทอดวิชาอาตมาไปครั้งแรกท่านท่องจำยังอาตมาก็ไม่จำขี้เกียจท่อง ไปครั้งที่สองไม่จำครั้งที่สามไม่จำพอไม่ท่องจำปุ๊บท่านว่าไม่ต้องมาเรียนมากลับไปเถอะ อาตมาเลยก็ไม่เรียนพอไม่เรียนปุ๊บอาตมาก็มาเจอรหัสชีวิตโอ้ยอาตมามาชอบตัวเลขรหัสชีวิตมากกว่าฮวงจุ้ย รหัสฮวงจุ้ยก็ได้ครึ่งแค่ประมาณครึ่งครึ่งแก้วนะไม่ได้ไม่ได้เต็ม แต่เวลาไปไหนปุ๊บ คนคนจีนเนี่ยมาเห็นพระเนี่ยพระนี่นึกว่าเก่งหมดเป็นทุกอย่าง ไอ้เราก็บางทีบวชมาแต่เด็กๆนะไปไหนไปกับครูบาอาจารย์ไปกับหลวงพ่อเราก็ต้องฝึกวิชานะบางทีขับรถให้ท่านนะให้ท่านไปนะ คนโดดตึกตายจมน้ำตายไปเรียกยงเรียกวิญญาณแขวนคอตายแล้วก็ไป อ่าก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อทำยังไงเราก็ไม่ได้หลวงพ่อท่านก็ไม่สอนเราเราก็เห็นท่านทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นตอนนั้นมีไปสิงคโปร์ แล้วก็อาตมาสอนรหัสชีวิตนะเขาว่าเห็นอาตมาบอกว่าดูฮวงจุ้ยเป็นนิมนต์อาตมาไปดูร้านหน่อยอาตมาก็ไปดูอาตมาเดินเข้าไปดูร้านเขาเป็นร้านเสริมสวยว่าร้านนวดเนี่ยร้านเสริมสวยร้านนวดร้านอะไรไปดูผ่านไปห้องนึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหขนอาตมาชู่ลุกเลย แต่ว่าเอ๊ะไอ้ห้องนี้มันมีอะไรเนี่ยเขาก็เลยบอกอาตมาว่าอาจารย์ห้องเนี่ยพนักงานเนี่ยเวลาเสร็จงานปิดไฟแล้วเขาจะเก็บของเก็บอะไรทำความสะอาดปุ๊บเขาจะเจอพ่อแม่ลูกเนี่ยอยู่ในห้องนี้ตลอดมันก็เป็นเงาเงา เหมือนกับอะไรนะ มีวิญญาณอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วจะมาตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรอ๋อเมื่อก่อนเป็นคลินิกและคลินิกแล้วทำไมปิดไปล่ะพอดีคลินิกนั้นคุณหมอเครียด ฆ่าตัวตายทั้งแม่ทั้งลูกทั้งตัวเองแล้วก็ตัวเองก็ฉีดยาตัวเองตายฆ่าแม่ฆ่าฆ่าลูกแล้วตัวเองตายตายกันสามศพข่าวดังเลยสิงคโปร์แล้วไอ้นั้นมันไม่รู้มันมาเช่าร้านต่อ แล้วเจอผีบ่อย แล้วก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์จับผีได้ไหมอาตมาก็เกาหัวอาตมาไม่ใช่หลวงพ่อจำเนียรนะให้อาตมาจับผีเนี่ยอาตมาก็ไม่เป็นอาตมาก็เรียนสูตรของหลวงพ่อที่ไต้หวันมาอาตมาบอกอ่ะไปเอาเกลือมาเอาเกลือผงมาจานจานมาเอาน้ำมาหนึ่งแก้วอาตมาก็ละก็สวดมนต์เหมือนตอนเช้า แล้วก็เกลือหวานหวานไปพรมน้ำมนต์ไป หลังจากนั้นสองปีโอ้โหคนนั้นวิ่งกลับมาเห็นอาตมามาสิงคโปร์คานมากันอาจารย์อาจารย์จำหนูได้ไหมอาตมาก็เจอคนเยอะนะ พวกเราจำอาตมาได้แต่หัวอาตมาล้นตลอดนะแต่พวกเราเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนแปลงนะไม่จำมันก็อืมอืมก็จำได้ จำได้นึกๆก่อนว่าจำได้อ๋อเนี่ยตอนนั้นอาจารย์ไปที่ร้านหนูเนี่ยไปจับผีอ่ะเราไปจับผีเมื่อไหร่เนี่ยว่าเนี่ยที่ไหนได้อ๋อนึกว่าเราไปไปสวดมนต์แล้วปุ๊บตอนเดี๋ยวนี้เด็กมันมองไม่เห็นแล้วว่าอ่าอะไรวิญญาณที่อยู่ในห้องที่เห็นแวบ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 อะไรไม่เห็น เนี่ยเลขสี่เนี่ยใครที่มีเลขสี่เนี่ยไปเรียนนะครับอะไรนะเหมือนหมอปลาไปจับผีไปทุบทงเท่าที่หรืออะไรก็ระวังกันแล้วกันเดี๋ยวเขาเกาะมานะหาโรคผีกงผีเกาะเนี่ยเหมือนกับเราไปนวดนวดคนอื่นเนี่ยอาตมาชอบมากนะอาตมาที่จริงอาตมาไม่ชอบจัดการเรื่องพวกวิญญาณวิญญาณแต่มันมาเกาะบ่อยเลย ไปฮาวายเออตอนนั้นอาตมาเริ่มเชื่อพวกเรื่องวิญญาณนี่ตอนไหนตอนไปมาเก๊ากับไปฮาวาย โอ้โหไม่รู้อะไปมาเก๊าอาตมาไปที่เขา ยิงลูกปืนนะขึ้นบนเนินสูงๆมันมีอะไรเนี่ยมันมีอันนี้ลูกปืนแล้วเป็นหน้าผาเขาก็ขีดเส้นแดงแล้วห้ามขึ้นไปเหยียบนะมันมันมันกำแพงประมาณนี้แต่มาก็ขึ้นไปเหยียบแต่มาเวลาขึ้นไปที่สูงนะชอบขึ้นไปตะโกนอ้าวอะไรเนี่ยขึ้นนะแบบยกมือขึ้นมาพอตะโกนปุ๊บแค่นั้นแหละโดดลงมาปุ๊บ เท้าพลิกเท้าแพงห้ามกระโดดกระโดดมาเกือบเป็นอยู่สิงมาแล้วก็กลับมาฮ่องกงขานี่ย่อไปหมอให้ลูกศิษย์นวดนวดมันเบาไปพรุ่งนี้เช้ามาปุ๊บโอ้โหหนักไปกลับมาไต้หวันเดินลงสนามบินเดินขาลากเลยแต่มามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับ มีอะไรนะครับว่าภาษาคำเมืองว่าโรคผีเกาะเคยได้ยินไหม โรคผีเกาะเนี่ยเวลาเรานวดเราจับเรารักษาเนี่ยตอนหลังเนี่ยโอ้มาถึงไต้หวันปุ๊บไปหาอาจารย์นะ อาจารย์อาจารย์ที่รักษาอีกอาตมาหลายอาจารย์มาอาจารย์ท่านก็เคลียร์เรื่องพวกผีพวกนี้ได้เลยท่านบอกว่ายื่นมือมาผู้ชายมือซ้ายผู้หญิงมือขวาแล้วก็ยื่นมือมาโอ้โหทำไมดำปีเลยอะไรขนอะไรมาด้วยทำมาโอ้โหใครเกาะมาเต็มเลยเฮ้ยอะไรแล้วก็ตกใจแล้วว่ามีเรามองก็ไม่เห็นใครเกาะแต่เขาก็มองว่ามีคนมาเกาะมาด้วย เขามองเห็นนะเขามีอ๋อน่าจะอันนั้นอะไรนะอาจารย์ที่นะเขาเขามองเห็นว่าอ๋อมันมีคนเกาะวันแข้งขาแล้วเราจะส่งไปไงอ่ะเขาเอาเขากลับไงท่านแกก็บอกเฮ้ยเราเป็นพระเนี่ยเราก็เนี่ยเวลาอาตมาอยู่ไต้หวันก็สวดมนต์สวดคนตายตลอดเราก็แกก็บอกว่าเราก็ทำเป็นเนี่ยทำไมไม่ไม่สวดแล้วก็เกาหัวเนี่ยอ่ะแล้วก็บอกเขาก็ถามเขาบอกว่าซันซันอู้ซันเราก็จะไปซื้อหนังกระดาษอะไรนะเงินเงินเงินกระดาษมาแล้วก็ไปเผา เสร็จแล้วก็กลับไปวัดนะก็สวดมนต์แล้วก็ไปเผาแล้วก็นี่เฮ้ยมันลุกขึ้นมาโอ้โหขาเนี่ยโล่งเบาเลยเฮ้ยแต่มาว่าเริ่มเจอของจริงแล้วนะเนี่ยที่แรกไม่เชื่อผีนี่ผีมาลองเกาะเลยไปฮาวายเมืองฮาวายนี่เป็นเกาะที่แบบว่าผีก็ดุเดือดเหมือนกันนะเพราะว่ามันสงครามอะไรโลกอะไรนะโดนคนมันยิงฆ่าคนถีบลงหน้าเหวหน้าอะไรเยอะไปเล่นน้ำทะเลปุ๊บนมาชอบทะเลถ้าเจอทะเลปุ๊บนมาก็โดดใส่โอ้โดนขึ้นกระแทกตุ้มตุ้มตุ้มกลับมาไต้หวันอีกโอ้โหอาจารย์มาโอ้ผีเกาะมาข้างหลังเต็มเลยอาตมาเอาแล้วไม่เชื่อเรื่องผีเนี่ยบางทีตอนหลังเนี่ยอาตมาเจอสองเคสนี่ปุ๊บอาตมายอมแล้วโอ้เป็นโรคอะไรที่ว่าโรคผีเกาะโรคผีเกาะเนาะยอมแล้วแต่เนี่ยบางทีมันมาขอส่วนบุญนะบางทีเรารักษาคนช่วยคนไปปุ๊บเราไม่ได้แผ่เมตตาไม่ให้บางทีคนไข้หายไปละเขาไม่รู้จะไปที่ไหนไอ้เจ้ากรรมนายเวรก็มาเกาะเราอ่ะ อันเลขสี่โรคสี่พวกเนี้ยจะมีบ่อยนะอ่าคือว่าโรคอะไรนะที่ว่ารักษาไม่หายโรคเจ้ากรรมนายเวรล่าสุดนี่เคยเจออีกนะบางทีอาตมาเจอไปเมืองจีนอีกไปเจอคนอะไรพ่อแม่แม่ที่อะไรนะทำแท้งอ่ะ อ่าลูกหลุดทำแท้งบางทีเจอนะอาตมาคนเจอคนทำแท้งคนสองคนนี้ได้ว่าเยอะเลยนะโอ้ไปเจอที่ประเทศจีนนะหกคนเลยฮะมันอะไรกันนักหนาโอ้ฆ่าเด็กในท้องหกคนเนี่ย โอ้อาตมามาดูนะเลขสี่เนี่ยก็เหมือนกันไปนวดเขาจับกระดูกเขาเนี่ยโอ้โหตัวจับเนี่ยขนแบบว่ามันมันมันไอ้เจ้ากรรมนายเวรมันไม่ยอมอ่ะบางทีเนี่ยโรคโรคที่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีจริงนะคนที่ทำตรงทำแท้งเนี่ยโดยเฉพาะจะมีปัญหาเนี่ยเอวเรื่องปวดหลังปวดเอวเรื่องข้อต่อนะของไหล่ข้อคงข้อเข่าเนี่ยไปทำยังไงนะทำไม่หาย อันนี้ต้องไปสัมผัสนี่ทำมาสักลองทำสักครั้งสองครั้งสามครั้งไม่มีอะไรดีหายแล้วก็กลับมาใหม่หายไปจะหมดเงินหมดทองกับพวกนี้เยอะเลยนะเนี่ยโรคเจ้ากรรมนายเวรนี่นะเลขสี่นี่ต้องระวังใครที่ไปทำทงทำแท้งมานี่ก็ตัวใครตัวมันนะไม่ต้องมาแบ่งบุญกัน <laughs> โอเค อ่าอ่าไหว้พระมาลัยนะเลขสี่นี่เกี่ยวกับร่างกายนะถ้าธรรมชาติเมื่อกี้หนึ่งนี่พระจันทร์พระอาทิตย์สองพระจันทร์สามดาวสี่นี่ร่างกายเราเห็นไหมมันจะเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายหมดว่าสี่นี่เกี่ยวกับจิตเกี่ยวกับร่างกายอ่าร่างกายบอดี้ต่อไป อ่ะเรามาคุยเลขห้านี่ เลขห้าปีวันนี้เลขห้ามีแค่คนเดียวนั่นเนี่ยอ่าสองสามห้านั้นสามห้าแปดใช่ไหม อันนี้ไม่มีเลขห้าเลยอ่ะของคุณอ่าคุณชัยคุณสา เลขห้าแล้วก็วันที่ห้าเลขห้าเยอะ หรือว่าหนึ่งเก้าอะไรหนึ่งเก้าห้าสามนะอันนั้นก็เลขห้าเหมือนกันเดือนห้าของคุณอะไรเนี่ย ตรงกลางเนี่ยหนึ่งเก้าแปดเก้านั่นก็เลขห้า โอเค อ่าใครคุณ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 อะไรนะคุณเจียคุณเจียก็มีเลขห้านะอาตมาก็เลขห้า ห้ามีตัวเดียวนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเป็นยังไงบ้างเลขห้า เลขสี่กับเลขสี่กับเลขหนึ่งกับสองนี่อะไรนะตรงข้ามกันใช่ไหมอ่าหนึ่งกับสองก็ตรงข้ามกันปิดแล้วเปิดใหม่ได้นะอ่าหนึ่งกับสองตรงข้ามกัน สี่กับห้าก็ตรงข้ามกันเหมือนกันนะตรงข้ามกัน เลขสี่นี่ขี้ขลาดขี้กลัวใช่ไหมขาดความมั่นใจขี้ขลาดขี้กลัวเลขห้าเนี่ยโอ้โหไม่กลัว